นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เมื่อหลายสิบปีก่อนมีหนังฝรั่งแนววัยรุ่นเรื่องหนึ่งเข้ามาฉายในเมืองไทย ดูเหมือนจะมีชื่อเรื่องว่าสิงห์ร้ายนักบิดซึ่งนำแสดงโดยสตีฟแม็กควีน ซึ่งโด่งดังมาจากเรื่องแหกค่ายมฤตยูโดยสวมบทเป็นนักบิดมอเตอร์ไซค์แหกด่านทหารนาซีเยอรมัน นับจากหนังเรื่องนั้นได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ในเมืองไทยก็ตั้งตนเป็นนักบิด ที่ปัจจุบันก็คือนักซิ่ง ควบมอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วชนิดแข่งพายุอวดสาวๆให้มองตาค้าง แต่จะเป็นการมองด้วยความนิยมยินดี หรือว่ามองแล้วสรรเสริญโคตรเหง้าสักราชอยู่ในใจก็ไม่รู้ เพราะเครื่องมอเตอร์ไซค์เนี่ยต่อให้ไม่ทะลวงท่อก็เสียงเอะอะอึกทึก มีเพียงสิงห์นักบิดเท่านั้นที่ชื่นชอบกับความดังสนั่นลั่นโลกของมัน หลายสิบปีต่อมา มอเตอร์ไซค์ได้รับความนิยมจากนักบิดมากขึ้น เพราะว่ามีถ่ายทอดสดจากสนามแข่งในประเทศต่างๆสิงห์นักบิดตัวจริงแต่ละคนที่ลงสนามแข่งความเร็ว มีมอเตอร์ไซค์คู่ใจซึ่งผ่านการแต่งเครื่องเพื่อประลองความเร็วโดยเฉพาะ วิ่งได้เกิน200กิโลเมตรต่อชั่วโมงนักบิดเมืองไทยเห็นแล้วฝันหวาน อยากจะใช้ความเร็วแข่งนรกบ้าง ก็พากันตั้งตนเป็นก๊วนนักบิดท้าประลองเครื่องยนต์ ว่าใครจะแต่งมาได้ถึงกึ๋นกว่ากัน มีก๊วนต่างๆส่งนักซิ่งประจำก๊วนเข้าสู้ทุกสนาม ซึ่งได้แก่ถนนสายต่างๆทั้งในเมืองนอกเมือง ตำรวจตั้งด่านคอยดักจับไปสงบสติอารมณ์แทบจะไม่หวาดไหวเพราะว่าจำนวนนักบิดมันเพิ่มขึ้นทุกเวลานาที จนแทบจะท่วมประเทศอยู่แล้ว ในแป้วนี่เกิดแล้วก็เติบใหญ่เป็นวัยรุ่นในยุคที่มีสตีฟแม็กควีนเป็นไอดอลต้นแบบเรื่องขี่มอเตอร์ไซค์ผาดโผน ใช้ความเร็วชนิดแข่งนรก เขาจดจำได้หมดว่ารถที่วิ่งผ่านหน้าไปเป็นรถค่ายไหนรุ่นอะไร แรงบิดกี่แรงม้ารุ่นไหนห่วยแตกรุ่นไหนยอดนิยม ราคารถมือหนึ่งป้ายแดงกับมือสองตามเต็นท์รถสูงต่ำต่างกันกี่มักน้อยเขารู้หมด แต่ในแป้วไม่สามารถจะมีรถมอเตอร์ไซค์ขี่อวดหญิงได้สักคันเดียว เนื่องจากแม่ของเขาตกพุ่มไม้ พ่อจากไปตอนเขาอายุไม่กี่ขวบ แม่มีลูกถึง5ชีวิตต้องอาศัยความอึดแบบตีนถีบปากกัดถึงจะเลี้ยงดูลูกทั้งห้า ให้รอดปากเหยี่ยวปากกาได้ เรื่องซื้อมอเตอร์ไซค์ให้นายแป้วที่เป็นลูกคนสุดท้องนี่ฝันไปยังง่ายกว่า ลำพังหาเงินส่งเสียเป็นค่าเล่าเรียนแม่ก็แบกภาระจนหลังโก่งแล้วโก่งอีก ตอนเข้าสังคมเพื่อนๆที่มีมอเตอร์ไซค์คู่ชีพขับขี่ นายแป้วก็ถูกเพื่อนล้อเลียนทำนองว่า เอ้ย พวกข้าจะเข้าสนามแข่งเย็นนี้ เอ็งหาจักรยานสองล้อเด็กเล่นมาขับสักคันหนึ่งสิวะ เกรงใจหญิงหน่อยเดี๋ยวเขาจะหาว่าข้าน่ะชอบไม้ป่าเดียวกัน ผู้หญิงก็เลยไม่สนไปซ้อนท้ายรถคันอื่นดีกว่าไอ้ที่อำแบบจัดหนักกว่านี้ยังมีอีกเยอะปีนั้นนายแป้วเรียนอยู่สถาบันอาชีวศึกษา เกิดปมด้อยอับอายเพื่อนๆที่มีมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวขี่ไปเรียน ส่วนเขาได้แต่โหนรถเมล์รู้ถึงไหนก็อายถึงนั่น เมื่อหาทางออกกับใครไม่ได้ก็เลยตีโพยตีพายเอากับแม่ แม่ กู้เงินซื้อรถมือสองให้ใช้สักคันได้ไม่ได้ไงแม่ ฉันอายเพื่อนจะแย่อยู่แล้ว พอมีรถขี่แม่จะหักเงินค่ารถเมล์ค่าอาหารกลางวันของฉันไปผ่อนต้นผ่อนดอกก็เอาดิ ป้าเหมาะฉันเอารถไปขี่รับผู้โดยสารตามซอยนี่ได้เงินเข้ากระเป๋าหน่อๆจะให้ฉันผ่อนรถเองก็ยังไหวนะแม่ เงินหมื่นใครเขาจะให้กู้อะลูกเอ้ย คนอย่างแม่นะหาเช้ากินค่ำใครเขาก็รู้กันหมดหัวถนนยันท้ายถนน มอเตอร์ไซค์มือสองอย่างถูกๆก็ร่วม 20,000 แม่ไม่มีปัญญาหามาให้หรอก ก็กู้มาแค่วางดาวสิแม่ดาว 5,000 ที่เหลือก็ผ่อนกับเต็นท์รถแค่นี้ก็มีรถใช้แล้ว โอ้ยผ่อนเจ้าหนี้ที่ไปกู้เขามาถ้าต้องผ่อนเต็นท์รถอีกแม่ก็ตายกันพอดี งั้นเอางี้ แม่กู้มาวางดาวอย่างเดียวเรื่องผ่อนเต็นท์รถนี่ฉันจัดการเอง นายแป้วเกลี้ยกล่อมแม่จนหมดทางปฏิเสธต้องยอมตากหน้าไปกู้ในทุนนอกระบบ ดอกเบี้ย40% ต่อเดือนหักดอกณที่จ่าย กู้มา10,000 บาทนี่หักดอกไป 4,000 เหลือเงินไปดาวรถ 5,000 บาท เก็บไว้ ผ่อนรถเดือนถัดไป 1,000 เท่านั้น นายแป้วก็ขอไป500เป็นค่าน้ำมันรถซะอีกไอ้ความรักลูกถ้าเห็นลูกมีรถจอดไว้กับบ้านไม่มีเงินเติมน้ำมันก็ดูจะกระไรอยู่ ก็เลยยอมให้ตามที่นายแป้วแบมือขอ เมื่อมีรถเป็นของตัวเองนายแป้วก็มีปมเขื่องแทนปมด้อย เอารถไปเข้ากวนที่มีอยู่เดิม10 กว่าคัน ไปไหนมาไหนเป็นขบวน บิดแฮนด์เร่งเครื่องเสียงดังสนั่นหนวกหูชาวบ้านจากหัวถนนถึงท้ายถนน ได้รับเสียงสาปแช่งจากชาวบ้านโดยทั่วถึงกัน นายแป้วมีรถส่วนตัวใช้ได้เพียง3 วัน ขึ้นวันที่4ก็กำแหงหาญประลองความเร็วกับเพื่อนที่เป็นจ่าฝูง มีรถซิ่งเครื่องคราวถูกแต่งใหม่หมด ความเร็วเหนือกว่ารถมือสองอย่างไม่เห็นฝุ่น นายแป้วยังไม่คุ้นชินกับรถที่เพิ่งได้มา เร่งเครื่องสุดขีดจนเสียหลักพุ่งเข้าป่าละเมาะข้างทางคนกระเด็นไปทางรถไปทาง คนบาดเจ็บเล็กน้อยแขนขาถลอกปอกเปิกแต่รถเสียหายหนักสีถลอกทั้งคัน ต้องส่งเข้าอู่ทำสีใหม่ หมดค่าโสหุ้ยไปหลายพันก็ตกเป็นภาระของแม่ ต้องไปกู้เงินจากเจ้าหนี้รายใหม่อีก 5,000 บาทเอามาซ่อมมอเตอร์ไซค์ให้ลูกชาย จะได้หยุดตีโพยตีพายต่อว่าแม่เรื่องค่าซ่อม เมื่อรถใช้งานได้อย่างเดิมนายแป้วก็กลายเป็นนายแป้วคนใหม่ ชอบฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมเคยดื่มเหล้าไทยราคาขวดหนึ่ง10 กว่าบาทสมัยนั้นก็ถือว่าแพงแล้ว ก็ยกระดับไปซดเหล้านอกขวดละ100เงินซื้อเหล้าก็ได้มาจากขโมยสายสร้อยทองคำหนักบาทหนึ่งที่แม่มีอยู่ เส้นเดียวเท่านั้นแหละไปขายร้านทองแม่จับได้ในภายหลังว่านายแป้วเป็นคนขโมยไปขายก็เสียใจเสียดายแทบลมจับ กว่าจะเก็บหอมรอมริบซื้อทองได้สักเส้นแม่ก็ต้องอดออมถึง5 ปีกว่า แต่ลูกเอาไปถลุงอวดหญิงไม่กี่วันก็หมดเกลี้ยง ยังดีที่ได้หญิงคนหนึ่งเป็นแฟนที่วันเพ็ญเป็นสาวเปรี้ยว ซ้อนท้ายรถเข้าไปเที่ยวด้วยกันไม่ถึงเดือนก็เกิดท้องไส้ขึ้นมา แม่นายแป้วรู้จักปากของเขา หัวเด็ดตีนขาดก็ไม่เชื่อว่าท้องกับลูกชาย แต่นายแป้วเหมือนกับต้องเสน่ห์นะจังงังเชื่อเต็มร้อยว่าเด็กในท้องน่ะเป็นลูกของตัว ยอมสารภาพพ่อแม่ของวันเพ็ญว่ายินดีรับผิดชอบ ขอเวลาเรียนให้จบก่อนจะให้แม่มาสู่ขออย่างถูกต้องตามประเพณี ความเจ็บปวดใจของแม่ตั้งแต่ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ลูกรวมกันแล้วยังไม่เท่าครั้งนี้ การได้สะใภ้สำส่อนในขณะที่แม่ตั้งความหวังไว้สูงว่าจะได้ลูกผู้ดีมีสกุลรุนชาติรักนวลสงวนตัวอยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีงาม ต้องล้มคลืนอย่างแก้ไขไม่ได้ เพราะลูกชายตัวดียอมรับเป็นพ่อเด็กในท้องเสียเอง ความระทมตรมใจทำให้แม่ล้มป่วยเป็นครั้งแรกป่วยหนักชนิดหลังติดเตียงลุกไม่ขึ้นเป็นเดือนเดือน ความวิบัติในบ้านจึงเกิดขึ้นเนื่องจากหัวเรี่ยวหัวแรงในการหาเงิน เป็นค่าใช้จ่ายทุกอย่างนี้ขึ้นอยู่กับแม่คนเดียว เจ้าหนี้ทั้งในระบบนอกระบบ ตามทวงถามอย่างดุร้าย ลูกๆทั้ง5ชีวิตกำลังอยู่ในวัยเรียนประสบมรสุมยักษ์ถาโถมเข้าใส่ ไม่มีแม้แต่ค่ารถไปเรียนหนังสือนายแป้วก็ไม่มีเงินเติมน้ำมันรถ เรื่องพาแฟนสาวซ้อนท้ายไปหาความสุขนี่ไม่ต้องพูดถึง แค่เงินจะซื้อไก่ย่างข้าวเหนียวนึ่งสักถุงนึ่งยังไม่มีปัญญาจะซื้อ เดชบุญที่พี่ชายคนโตรู้จักสนิทกับศิษย์วัดคนหนึ่งชื่อในชุ่ม ขอแรงในชุ่มหาเศษข้าวก้นบาทของพระสงฆ์องค์เณรมากินกันตาย พอให้มีชีวิตรอดไปแต่ละวัน ช่วงที่แม่ล้มป่วย ลูกทุกคนรู้ดีว่าแม่ป่วยเพราะเหตุอะไร แต่พี่น้องก็ไม่มีใครกล้าออกปากดุด่าว่ากล่าวในแป้วซึ่งเรียนอยู่ในสถาบันนักเรียนนักเลง กำลังห้าวเหลือกินเหลือใช้พอจนแต้มไม่มีเงินจากแม่ให้ถลุง ก็เอารถไปจำนำไว้กับคนข้างบ้านได้เงินไปใช้จ่ายเที่ยวเตร่กับแฟนสาวซึ่งท้องโตโตวันโตคืนเหมือนใจทมิฬหินชาติ เศษเงินสักร้อยสองร้อยก็ไม่กระเด็นเป็นค่าหยูกยาของแม่ยังคงพุ่งเฟ้อเห่อเหิมไม่รู้จักเจียมกะลาหัว ลืมสนิทว่าเงินไม่กี่พันบาทใช้ประเดี๋ยวเดียวอย่างสุรุ่ยสุร่ายก็จะหมดกระเป๋าอย่างรวดเร็ว เมื่อเงินทองร่อยหรอเหลือไม่กี่ร้อย แม่ก็ไม่ยอมหายป่วยอย่างที่คาดหวังนายแป้วก็เริ่มตกใจเป็นครั้งแรก แต่ความที่เป็นลูกคนสุดท้องถูกแม่เลี้ยงอย่างตามใจจนเคยตัว แทนที่จะได้คิดกลับมาดูแลเอาใจใส่แม่ นายแป้วก็กลับต่อว่าเป็นเชิงน้อยอกน้อยใจ โกรธใช่ไหมล่ะที่ฉันยอมรับเป็นผัวของวันเพ็ญก็เลยแกล้งทำป่วยประชด ตามใจนะถ้าอยากจะแกล้งป่วยให้ลูกๆอดตายกันทั้งบ้านก็เชิญตามสบาย นี่ใจคอแกยังคิดว่าแม่แกล้งป่วยอีกเหรอแป้วเอ้ยแม่กำลังจะตายอยู่ในวันพรุ่งแล้วยังดูไม่ออกอีกเหรอลูก ต้องให้แม่สิ้นใจไปต่อหน้าใช่ไหมถึงจะยอมเชื่อว่าแม่ป่วยจริงๆ ถ้าป่วยหนักอย่างปากว่าแล้วทำไมไม่ไปหาหมอล่ะทำเป็นนอนหมดอะไรตายอยากอยู่อย่างเงี้ยไม่พูดว่าแกล้งทำประชดฉันแล้วจะให้พูดว่ายังไง อย่าให้ร้ายแม่อีกเลยลูกบาปกรรมมันจะตามทัน ลำพังแม่เองอโหสิให้ลูกได้ทุกอย่างแต่เวรกรรมเขาจะไม่ยอมอโหสิให้นะลูกนะอ่ะพอ อยากจะป่วยก็ป่วยให้มันสะใจฉันจะไปอยู่กับเพื่อนดีกว่า นายแป้วลั่นปากแล้วก็ทำตามที่พูดเก็บเสื้อผ้าไม่กี่ชิ้นไปอยู่บ้านเพื่อนซึ่งเป็นนักเรียนนักเลงรุ่นพี่ ยินดีต้อนรับรุ่นน้องที่ตกทุกข์ได้ยากเอาไว้เป็นบริวารคนสนิท นายแป้วไม่อยู่เสียคนเดียวเรื่องดีๆก็เกิดขึ้นในบ้านอย่างเหลือเชื่อ อย่างแรกพี่ชายของแม่ซึ่งตัดเป็นตัดตาย คราวหอบผ้าหนีตามพ่อนายแป้วเพราะว่าถือเอาความรักเป็นสรณะประจำชีวิต พี่ชายแม่ก็คือลุงของนายแป้วซึ่งไม่เคยมาดูดำดูดีน้องสาวอีกเลย แต่อยู่ๆลุงนึกขลังยังไงก็ไม่รู้ขับรถคันหรูมาเยี่ยมแม่ถึงบ้าน ราวกับว่าตัวซวยหายไปซะหนึ่งคนทำให้เมฆหมอกอันชั่วร้ายถูกแรงพายุพัดพาไป ให้เห็นความสว่างของท้องฟ้าอีกคำรบหนึ่ง เรื่องของเรื่องคือลุงได้ข่าวว่าพ่อนายแป้วนะถึงแก่กรรมไปนานแล้ว ชั่วโมงนี้ แม่ก็คือน้องสาวของลุงเนี่ยตกระกำลำบากเลือดตาแทบกระเด็น ลุงซึ่งรับมรดกจากปู่ย่าไว้คนเดียวมีฐานะมั่งคั่งน้องๆเศรษฐีทีเดียว ก็เกิดความสมเพชเวทนาน้องสาวร่วมสายโลหิตอย่างจับจิตจับใจ ก็เลยแวะมาดูสารทุกข์สุขดิบ นอกจากจะช่วยเคลียร์หนี้สินซึ่งเล็กน้อยมากสำหรับลุง ท่านยังเป็นธุระช่วยพาแม่ ไปรับการรักษาที่คลินิกของหมอที่เป็นเพื่อนสนิท ทำให้แม่หายฟื้นคืนดีเป็นปกติอย่างรวดเร็ว ส่วนลูกๆทั้งสี่ซึ่งเป็นหลานแท้ๆมีค่ารถค่ากินไปเรียนหนังสือได้อย่างเดิม ระหว่างฟ้าสีทองผ่องอำไพที่บ้านแม่ ตรงกันข้ามกับชีวิตของลูกอกตัญญูอย่างนายแป้วเหมือนฟ้ากะเหว เนื่องจากเพื่อนรุ่นพี่ของเขาซึ่งเป็นจ่าฝูงนักเรียนนักเลงและเป็นหัวหน้าแก๊งมอเตอร์ไซค์ ยกโขยงไปถึงไหนต้องมีการตีรันฟันแทงกันที่นั่น ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะกับนักเรียนนักเลงสถาบันฝ่ายตรงข้าม ซึ่งไม่รู้ว่าอาฆาตแค้นกันมาจากชาติไหน ไม่เคยมีข้อบาดหมางส่วนตัวกันสักนิดก็สามารถไล่ฆ่าแกงกันได้การไปอยู่ใต้ร่มไม้ชายคาของเพื่อนรุ่นพี่จอมห้าวนายแป้วสำนึกบุญคุณเลยทำตัวห้าวให้ใกล้เคียงกับรุ่นพี่ เห็นรุ่นพี่ที่ไหนเป็นต้องเห็นมอเตอร์ไซค์นายแป้วจอดเคียงข้างที่นั่น กระทั่งอยู่มาวันหนึ่งจะเป็นด้วยความประมาทฝ่ายตรงข้ามหรือว่าถึงคราวเคราะห์หามยามร้ายพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกก็ไม่รู้ ทั้งสองบึ่งรถไปด้วยกันเพียงลำพัง จนถึงซอยแห่งหนึ่งในย่านฝั่งธนกำลังโด่งดังเรื่องก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อวัว รุ่นพี่ตั้งใจจะนั่งชิมรสก๋วยเตี๋ยวชื่อดังซึ่งตั้งร้านอยู่ในดงโจทย์ของตน เพื่อสร้างชื่อลือลั่นว่าทินเองข้าก็เหยียบมาถึงถ้ำเสือ แถมลอยนวลออกไปได้อย่างปลอดภัยอีกด้วย กว่าจะรู้ว่าถ้ำเสือถูกพวกเสือยกขโยงมาปิดทางเข้าทางออกทั้งหัวซอยท้ายซอย สองเกลอออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวก็เข้าตาจนตกอยู่ในวงล้อมของฝ่ายตรงข้าม มีมอเตอร์ไซค์หลายสิบคันดักหน้าดักหลังเหมือนปิดประตูตีแมว อย่างที่คำพังเพยโบราณเขาว่าไว้ นายแป้วเสี่ยงตายบึ่งรถฝ่าวงล้อมอย่างบ้าดีเดือดพุ่งเข้าชนกับรถฝ่ายตรงข้ามคันหนึ่งอย่างจัง ต่างฝ่ายต่างกระเด็นไปด้วยแรงประทะอันมหาศาล นายแป้วนี่ลอยละลิ้วไปอัดก๊อปปี้กับเสาไฟฟ้ารูดลงมาจมอยู่ในกองเลือดของตัวเองบาดเจ็บสาหัสเป็นตายเท่ากัน เดชบุญที่นักเรียนนักเลงสมัยนั้น จัดแค่สั่งสอนให้หลาบจำไม่เล่นกันถึงตาย ไม่มีใครมาตามซ้ำเติมในแป้วให้ตายคาที่อยู่ตรงนั้น ส่วนรุ่นพี่นี่เจอสหบาทาเข้างอมพระรามหายดีแล้วกลายเป็นคนขาเป๋มาจนถึงทุกวันนี้ส่วนในแป้วนั้นมีพลเมืองดีพาไปส่งโรงพยาบาล หมอดูแลรักษาร่วม1 เดือนกว่าจะทุเลาเป็นปกติสามารถกลับบ้านได้อย่างคนทุพพลภาพ มีอาการเหมือนชักกระตุกเป็นระยะระยะหมดอนาคตทางการศึกษา ต่างกับพี่ๆทั้ง4คนซึ่งเรียนจบรับปริญญามีงานมีเงินเดือนสูงๆให้ทำ ตอบแทนค่าน้ำนมแม่ได้อย่างจุใจ ผิดกับลูกอกตัญญูเหมือนฟ้ากับเหว นอกจากไม่ได้ตอบแทนพระคุณอะไรแล้ว ยังเป็นภาระเกาะแม่กินไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ท่ามกลางเสียงแช่งด่าของชาวบ้านที่รู้ประวัตินายแป้ว ลูกคนใดกดขี่ข่มเหงน้ำใจแม่เหมือนทาสในเรือนเบี้ย ใช้วาจาจาบจ้วงล่วงเกินท่านเหมือนเป็นเจ้าบุญในคุณ ปะเหมาะก็ถึงกับใช้เสียงตะคอกใส่อย่างสามหาว ถือว่าแม่รักและเมตตาลูกคำน้อยก็ไม่กล้าตอบโต้ให้ลูกสะเทือนใจ ได้พึงรู้ไว้เถอะว่าลูกจำพวกนี้จะประสบความวิบัติในชาตินี้อย่างเร็วพลันทันตาเห็น แม้เสียชีวิตไปแล้วสัมปรายภพเบื้องหน้าก็ย่อมต้องเป็นทุคติภพทุคติภูมิ อย่างน้อยก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหลายร้อยชาติ อย่างมากก็อาจจะตกนรกขุมลึกๆยาวนานจนลืมโลกทีเดียว อุทาหรณ์จากเรื่องที่ผ่านไปนี้ครับสาธุชนผู้มีใจอันประเสริฐย่อมรู้ดีว่า ควรประพฤติปฏิบัติตนเช่นไรต่อมารดาผู้มีพระคุณล้นฟ้าล้นดิน ไม่ให้เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ที่แปลว่า ผู้มีจิตใจอันประเสริฐ เรื่องของนักเลงนะมีอีกเรื่องท่านผู้ฟังในสิงห์ในอาชีพเป็นขโมยแล้วก็รับจ้างฆ่าเขาเหมือนกัน ตั้งแต่เข้าวัยรุ่นก็เอา สมัยเป็นเด็กก็เป็นคนดีนะพ่อแม่ญาติพี่น้องไม่มีใครเป็นนักเลงอ่ะ ไม่ได้ถูกอบรมสั่งสอนมาทางนี้ก็เป็นเด็กธรรมดาเหมือนกับลูกชาวบ้านเขาทั่วไป แต่พอออกจากโรงเรียนพ้นเกณฑ์บังคับแล้วแกก็เริ่มคบเพื่อนวัยรุ่นที่เป็นนักเลงทางลักทางขโมยทั้งนั้นเช่นขโมยเทปขโมยวิทยุจักรยานอะไรอย่างเงี้ย เมื่อเห็นมีรายได้จากการขโมยหลายครั้งเข้าแล้วก็เจ้าของจับไม่ได้ก็ย่ามใจสิทีนี้ยิ่งกำเริบทำมากขึ้นมากขึ้น พอหลายครั้งเข้าผลของกรรมก็ตามทันครั้งแรกขโมยจักรยานเจ้าของเขาจับได้ก็ส่งตัวให้ตำรวจ พ่อแม่รู้เขาก็วิ่งเต้นขอร้องให้ปล่อยตัวรับรองจะไม่ให้ขโมยอีก ฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เห็นใจเพราะเห็นพ่อแม่ก็ยากจน แต่ขอให้คืนจักรยานให้เจ้าของเขาก็แล้วกัน กว่าจะเอามาคืนได้ว่า ลำบากเพราะนำไปขายซะแล้วอ่ะพ่อแม่ต้องไถ่ถอนคืนมาให้เจ้าของ ฝ่ายนายสิงห์มาเห็นว่าพ่อแม่เข้าถึงตำรวจพูดกันได้หรือว่าช่วยตัวเองได้ ไม่รู้เหตุผล ยิ่งกำเริบในการกระทำมากขึ้นเป็นการใหญ่พ่อแม่ก็สั่งสอนไม่ได้ คิดว่าหากมีการจับได้อีกพ่อแม่ก็คงจะไปขอตำรวจได้อีกอะไรทำนองนั้น คราวนี้ก็เริ่มขโมยสิ่งของใหญ่ๆขึ้นตามวัย ครั้งหนึ่งก็มีเพื่อนรุ่นพี่มาชวนให้ไปขโมยควาย ตอนนั้น แกยังไม่เคยทำเพื่อนๆก็ให้เป็นยามก่อนคอยดูเจ้าของควายเขาจะตื่นรู้ตัวหรือเปล่า หากได้ยินเสียงเจ้าของควายผิดสังเกตก็ให้สัญญาณทันทีด้วยการจุจุปากแล้วก็จะได้พากันวิ่งหนี ครั้งแรกก็ชวนไปขโมยควายที่ห้างนาของตาห่วง ก่อนจะไปขโมยก็แอบไปดูคอกควายก่อนว่าเขาจะทำคอกไว้ที่ไหนพอรู้ที่อยู่ของควายแล้วก็ซื้อเหล้ามาดื่มย้อมใจให้กล้าหาญกันก่อน แต่ไม่มีเงินซื้อต้องอาศัยเซ็นเขาไว้ก่อนคิดว่าหากขโมยควายไปขายได้แล้วจะเอามาจ่ายทีหลัง ฝ่ายเจ้าของเหล้าก็ไม่ค่อยให้เหมือนกัน เพราะรู้ไส้มันอยู่ว่าเวลามาเอาเนี่ยมันง่ายพอถึงเวลาจ่ายเงินเข้า หน้าแดงเสียงดังแสนยาก แต่ก็ขัดมันไม่ได้กลัวอิทธิพลนักเลงของมันเหมือนกันก็เลยให้มา พอกินเหล้ากันพอมึนๆแล้วก็วางแผนพากันไป3คนด้วยกัน ให้2ใน3คนเนี่ยเปิดประตูคอกควายเข้าไปแก้เชือก ส่วนนายสิงห์ก็เป็นยามอยู่ที่ประตูตามหน้าที่ที่เพื่อนให้ทำ คืนนั้นก็ปรากฏว่าขโมยควายได้2ตัวด้วยกันตัวหนึ่งขายอีกตัวหนึ่งฆ่าที่ในป่าใกล้ๆกันนาแถวนั้นแหละ ฝ่ายนายห่วงพอเห็นควายหายไป2ตัว ก็ชวนพวกเพื่อนๆออกตามหา ทีแรกก็เข้าใจว่าควายอาจจะแหกคอกออกไปอะไรทำนองนั้น เผอิญไปแวะห้างนาอีกห้างหนึ่งเขาชวนกินข้าวกับลาบเนื้อ พอดีแกกำลังตามหาควายอยู่แล้วก็ถามไปถามมาก็ได้ความว่าเนื้อที่ลาบกินกันเนี่ย เป็นเนื้อของนายสิงห์ นำมาขายให้แกค่าตกหุ้นเมื่อวานนี้เอง แกมาชวนก็เลยเอาหุ้นหนึ่งนะ นายห่วงผู้เป็นเจ้าของควายก็สงสัยมากขึ้นเพราะว่าควายของแกก็หายมาเมื่อวานนี้เหมือนกันสืบไปสืบมาก็มีคนพาไปดูเขาดูหนัง นายห่วงก็จำได้ว่าเป็นควายของแกจริงก็เลยไปแจ้งตำรวจให้มาทำการสอบสวน ทีแรกนายสิงห์ก็ปฏิเสธหาว่าซื้อมาจากที่อื่นอะไรทำนองนั้น แต่ว่านายห่วงซึ่งเป็นเจ้าของควายเขาจำได้ว่ามีลักษณะเช่นเขาหรือขวัญอยู่ตรงนั้นตรงนี้เอาตั๋วควายออกมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดูซะด้วย นายสิงห์ก็เลยจำเป็นต้องรับสารภาพก็โดนจับส่งฟ้องศาลจำคุก2 ปี เมื่อนายสิงห์พ้นโทษจำคุกมาแล้วแทนที่จะเข็ดที่ต้องไปทำงานเสียอิสระเสีย2 ปีเต็มๆแกกลับไม่คิดกลัวคุกกลัวตาราง คิดว่าติดคุกได้ก็กินข้าวไม่ต้องซื้อ หลวงเลี้ยงสบายดี ทั้งได้ประสบการณ์ซะอีก โทษเพียงขโมยควายเขาไม่ฆ่าหรอกอ้าวคิดอย่างนั้น และมันขัดใจที่ติดคุกเพราะควายตาห่วง ต่อมาก็เลยชวนเพื่อนไปปล้นเอาควายที่เหลือจนหมดคอกเลยคราวนี้ทั้งฆ่าเจ้าของซะด้วย เสียควายไปทั้งหมด5ตัวหมดคอกแถมตัวเองก็ตายอีก แล้วก่อนจะตายนายห่วงก็ยังสั่งเมียไว้บอกว่าไอ้สิงห์มันยิงกูบอกลูกด้วยว่างั้น คราวนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจออกทำการสอบสวนไม่ได้ตัวคนร้ายทั้งที่นายห่วงได้สั่งเมียไว้ก็ไม่กล้าบอก เพราะกลัวอิทธิพลพวกนักเลงมันจะมาฆ่าเอา จำเป็นต้องอดทนเอาไว้ คิดว่าคนตายไปแล้วก็แล้วกันไปเอาคนเป็นไว้ดีกว่าขืนออกปากบอกไปมันจะมาฆ่าล้างโคตรเอาลูกเต้าก็ตายไปด้วย เมียนายห่วงก็คิดกลัวไปต่างๆนานา ก็เลยไม่กล้าปริปาก บอกเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด เมื่อนายสิงห์กับเพื่อนๆเอาควายไปขายแล้วก็มาซื้อรถปิกอัพกลางเก่ากลางใหม่คันหนึ่งเพื่อมาใช้บรรทุกควายที่ขโมยได้มา คราวนี้เล่นเป็นคันรถเลยใครจะมาขวางหน้ามันฆ่าดะทีนี้ ถ้าไม่ได้ควายปล้นจี้ทรัพย์ก็เอาทั้งนั้น มีพวกพ้อง 4-5 คนด้วยกัน ต่อมาคืนวันหนึ่งพากันไปปล้นควายที่บ้านข้างทุ่งนาได้ควายมา3ตัวด้วยกันเป็นควายลูกแง่ตัวหนึ่ง เมียนายสิงห์รู้เขาสงสารลูกมัน บอกว่าควายแม่ตัวนี้เอาไปคืนให้เจ้าของก็เถอะสงสารลูกมัน นายสิงห์ก็ไม่ยอม แต่ตัวลูกแง่แกไม่ขายหรือว่าฆ่าทันทีเอาไปให้คนเลี้ยงไว้ก่อนนะ ลูกโตขึ้นแล้วค่อยขาย บางตัวไม่ขายฆ่าเสียเองก็มีใครจะรู้เห็นเป็นไม่ได้ตายนะตายลูกเดียวใครๆกลัวตายไม่กล้าไปแจ้งตำรวจมาจับก็เลยปล่อยให้มันทำอะไรไปตามเรื่องของมัน ผลสุดท้ายก็โดนเจ้าของควายมือดีเข้ายิงแกขาหักไปข้างหนึ่ง ถึงกระนั้น มันก็ยังไม่ยอมเลิกนะพอขาหายแล้วเดินได้นะแต่ว่าคราวนี้ขโมยควายลำบากเพราะขาพิการซะแล้ว ตั้งแต่นั้นมาก็เลยรับจ้างฆ่าคนอย่างเดียว โดยอาศัยรถเป็นพาหนะเพราะขามันไม่ดี รายสุดท้ายล่าสุดใกล้จะถึงจุดจบชีวิตแก แกตามฆ่าคนขายของ ตอนกลับจากตลาดตอนเช้า พอเห็นเขาขายของเสร็จแล้วแกก็เข้าตีสนิทขึ้นนั่งรถชวนคุยมาตลอดทาง ตอนกลับบ้านพอเห็นปลอดคนแกก็ถอดปืนที่เหน็บไว้ที่เอวออกมาจ่อเข้ากลางหลังแล้วก็เปรี้ยงเปรี้ยง3นัดซ้อนผู้ตายยังไม่ทันสิ้นใจทันที กระสุนแกหมดเสียก่อนก็ลงจากรถเอาก้อนหินทุบหัวผู้ตายทั้ง2-3 ครั้งแล้วคนนั้นก็ขาดใจไปในที่สุด ต่อมาวันหนึ่งที่วัดมีงานจัดมวยกันเพื่อหารายได้เข้าวัด นายสิงห์ก็แต่งตัวออกจากบ้านไปหวังจะไปดูมวย พอถึงวงไฮโลก็แวะเล่นไฮโลซะก่อนแล้วค่อยไปดูมวย ขณะที่แกกำลังเพลิดเพลินอยู่กับการเล่น ก็มีนายหวังเป็นลูกชายตาห่วงที่ตาย ที่ว่าถูกปล้นควายเมื่อคราวก่อน แต่ว่าสมัยนั้นนายหวังยังเด็กอยู่ไม่กล้าแสดงออกอะไร แต่ก็มีความอาฆาตอยู่ตลอดมาคิดว่าถ้าได้โอกาสเมื่อไหร่ถ้ากูใหญ่โตขึ้นมึงต้องตายอย่างหมากลางถนนแน่เพราะมึงฆ่าพ่อกู คิดอย่างนั้น พอนายหวังเห็นนายสิงห์กำลังเพลินอยู่การเล่นไฮโลก็กลับบ้านมาเอาปืนเหน็บเอวซ่อนไว้อย่างมิดชิด ทำทีเข้าไปในวงไฮโลแกล้งเล่นกับเขาไปอย่างนั้นเอง แต่ส่วนลึกของหัวใจก็คิดฆ่านายสิงห์ตลอดเวลา พอไฮโลเลิกนายสิงห์ก็เผลอ นายหวังเห็นได้โอกาสก็กระหน่ำยิงด้านหลังเปรี้ยงเปรี้ยงสองนัดซ้อนระยะเผาขน ตอนที่นายสิงห์กำลังถ่ายเบาเนี่ยเป็นเป้าอย่างดีนี่ นายสิงห์ล้มลงขาดใจตายทันทีนะ ชีวิตของแกมาถึงจุดจบกับลูกชายนายห่วงตรงนี้เองสมกับความตั้งใจ ของนายห่วงซึ่งอาฆาตเอาไว้เพราะว่า ความขัดใจ แล้วก็ลูกก็มาแก้แค้นให้พ่อ เพื่อจะให้วิญญาณพ่อเนี่ยนะ ได้ไปสู่สุคตินะคงคิดอย่างนั้นนะ สุคติไม่ได้หรอกมันมีแต่ความอาฆาตมาร้ายมันจะไปสุคติได้ยังไงลงนรกกันดิ เวรย่อมจองเวรกันทุกภพทุกชาติไม่สิ้นสุดถ้าไม่มีการอภัย เวรจะสิ้นสุดลงได้ก็เพราะการไม่จองเวรตอบ นะหิเวรานะเวรานิเวรย่อมสงบระงับด้วยเวรไม่มี เวรจะสงบระงับด้วยการไม่จองเวรตอบ ดังเรื่องของนายสิงห์ซึ่งเป็นผู้ก่อเวร ก็เป็นอันว่า สิ้นชื่อตั้งแต่บัดนั้น ครับเวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ